ฮะ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอก
ดู
อ๋อป้าแตนมาจากไหนเนาะ
อันนี้คืออะไร โอ้
ป้าแต๋นจะไปไหน
ลองดู อันนี้คืออะไร แม่พาแดน
ป้าน้องแอนเรียก
ต่อให้ใหม่ต่อให้ใหม่ต่อเราดูใหม่ เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันร่วงอีกใส่ถุงไว้
น้องแอนเรียก
พรุ่งนี้กลับแล้ว กลับบ้านด้วย ไปพรุ่งนี้ก็กลับแล้วเหรอ เห็นเขาซูมเข้ากันใหญ่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ส่งของ
นี่นะคะป้าแตน ป้าแตนจะไปแล้ว
นี่มาส่งของ ได้จ้ะ ของผู้ใดคะ
มาป้า
เจ้าแล้ว
เล็กหน่อยเล็กหน่อยลงรถกำลังจะไปขึ้น ใช่ไหมโอมเอาใส่รถแล้วค่ะเพราะที่กัดอยู่บ้าน
มาป้าแตนจะไปกี่วันคะ
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะปลูกหญ้า
อ๋อ ไปปลูกหญ้าเนาะพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
จ้าที่กัดอยู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ได้เอาอีกก็ได้ที่คนเอาของเราคนเขากินกันมา
นี่นะคะลุงกับป้าจะไปปลูกหญ้านะคะ
รถปั่นห้างลุงอยู่บ่เหรอ
ตันตัน
โอ้มาขึ้นรถที่
นี่นะคะลุงกับป้าก็จะไปแล้วนะคะ
ฮะ ไอ้ลูกคืออะไร
ไหนอะไร
ไม่ใช่นะของเอสคิดเลย จ้าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
แม่เมื่อกี้ส่งของใครเมื่อกี้
เนาะไม่ได้ของพี่เขารักให้อยู่ ที่ลืมบอกว่าจะส่ง เย็นเลยมาถึง มาถึงบ้านเดินทางถึงแล้วนะคะ
ไปพรุ่งนี้ก็กลับนะคะไปปลูกหญ้าค่ะ
ไปหนึ่งวันนะคะเพราะว่า เพราะว่าวันจันทร์น้องก็ต้องไปโรงเรียน
ไปหนึ่งวันนะคะ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปหรอกลองไปดำนาเลย เป็นไงบ้างคันนี้โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้ไปไหมคะ
ยังไม่ได้ ไปค่ะ
และจะได้กลับไหมคะวันนี้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ตามไปด้วย
น่าจะได้กลับพรุ่งนี้มั้งคะแม่
ไปนอนที่นู่นนะคะน้องค่ะจ้าเพราะว่าจะค่ำแล้วนี่ก็ ลุงจะไปปลูกหญ้านะคะ
ไปปลูกหญ้าพรุ่งนี้ก็กลับค่ะปลูก พรุ่งนี้ก็น่าจะเย็นเย็นนู่นแหละเนาะถึงจะได้กลับ
ฝากหน้าหน่อย
จ้า ไปนอนที่นู่นนะคะลุง จ้า ค่ำแบบนี้
งานเรียกว่า
จ้า
ลงลง
อันนี้เอามาใหม่หรือเอามาแต่วันนั้นน่ะ
เอามาตั้งแต่วันนั้นค่ะ
อ๋อ คิดว่าปลูกหมดแล้วเอามาใหม่
เอามาใหม่ค่ะเอามาใหม่นี่เขาเรียกว่าหญ้าแฝกนะคะ
หญ้าแฝกกำลังแตก กำลังแตกยอด
มีมีหลายชนิดลุงพูดแล้ว สบายสาวลุงนะคะ
มี เอฟ ซี มาหาลุงด้วยค่ะ เห็นไหม
ไปแล้วค่ะไปปลูกหญ้านะคะลุงจะเดินทางแล้ว
ลูกตายมีกระเป๋ามาใหม่ไหมคะ ยังค่ะยัง
อ๋อยังจ้ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ เอฟ ซี ดู
มันไปแล้วนะคะลุงไปไปที่ไหนนะคะ ไปบางเยี่ยมค่ะไปปลูกหญ้า
ไปวังเยี่ยม
อ๋อไปปลูกหญ้า
ไปปลูกหญ้าค่ะหญ้าหญ้านะ
ปลูกหญ้าเนาะ
ไปปลูกหญ้านะคะ
คะ
ไปกี่วันครับแม่รอบนี้
ไปจนปลูกเสร็จนู่นแหละค่ะนี่ดูสิคะหญ้าอยู่บนรถนะเยอะ
อ๋อ
เห็นบอกว่าหนึ่ง
มาก
ใช่ใช่หญ้าเยอะจริงๆ
วัน
หนึ่งวันเนาะ
นะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าหนึ่งวัน
ประมาณเย็นพรุ่งนี้ก็น่าจะกลับ
ค่ะ
อ๋อมีหลายอย่างอ๋อมีไผ่ด้วยนะเห็นใบ้ไผ่
ไปแล วค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ไปทางครอบครัวเนาะ
ค่ะ ไปทั้งครอบครัวค่ะ
ไปทางครอบครัวนะฮะ
เมเดย์ก็จะไปนั่นไง
พี่พี่เมเดย์ก็น่าจะไป
เมเมเดตามไปด้วยค่ะ
แล้วก็ไปเรียกเล่า
ค่ะ มีแอดมินอยู่ค่ะข้างใน มีแอดมินขายอยู่ ถ้าสนใจ
กระเป๋าใหม่ยังไม่มานะคะน้องต้นไม้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่รถไปเมื่อกี้นี้ค่ะลุงพล
ขายของบอก
ค่ะ ขาย ขายเสื้อผ้าขาย
ขายส่วนตัวคนบอก
ขายออนไลน์ค่ะ ขายส่วนตัวค่ะ สั่งได้ ถ้าจะซื้อสดก็ได้ค่ะ มีแอดมินอยู่ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วลุงจิมเหรอฮะลุงลุงจิมลุงจิมไม่ไปเหรอครับ
ลุงพลไปแล้วนะคะ เอากระเป๋าไปด้วย
ไม่เป็นไรพวกผมใส่อยู่ลุง
แล้วคุณป้า มาหาลุงบอกคะ
จ้า
อ๋อ เมื่อกี้ไม่
เออไปแล้ว
ไปแล้วไม่ทัน ไม่ทักทาย ไม่ เขาก็ไม่รู้ว่าป้ามาหาเนาะ
ครับ
ปลูกหญ้า
เขาไปปลูกหญ้านะไปปลูกหญ้านะ
ไม่ผ่านแกชะลอให้คนถ่ายแน่ๆเลย
ครับผม
ใช่แกให้ถ่ายเลยเพราะว่าหญ้าแกเต็มรถ
เออปลูกหญ้านะ
แล้วไปปลูกหญ้าบ่
ค่ะ
พาไปปลูกหญ้าที่วังเยี่ยมค่ะ
อืม ลุงไปวังเยี่ยมนี่ไกลไหมครับ
ถามต้องถามลุงจิมค่ะว่าไกลไหม
อย่าไปเว่าว่าแล้วสิไปว่างเยี่ยม
อ่า
ไปใส่ค่ะ
แล้วสับขาลง
ไปใส่ครับ
ซับขาหลอกบอก
ขี่ไปฮอดแล้วกลับมาเลยอีกคือเก่าแหละ
แล้วแต่เล่าแหละเนาะ
โอ้ ยเห็นบ่มื้อเช้านี่ฮอดสกลยังกลับมาอีกอะ
เออ อ๋อ
อ๋อ ค่ะสับขาหลอก
เอาที่ละใครอยากตามตามที่ละ ก็เลยกล้าตาม
ตามนั้นแหละเนาะ
แสดงว่าพี่อ๋อน่ะถึง
เอาถามแม่แม่เอา
จ้าเขาเขาหลอกเฉยๆเขาก็
เอา
ใช่ไหมแม่
กลับมาคือเก่า
เสื้อนี่
ก็เมื่อเช้านี้ก็ไปแล้วเนาะลุง
เออ
เอ
เออ
อ เห็นบอกว่าไปกับพี่อ๋อไปปลูกหญ้า
นี่ถามแม่นี่ถามแม่นี่แม่รู้นี่
ย่าเหมือนเดิมใช่ไหมยาย
เอาถามแม่เลยเอา
ก็ทำท่าไปแล้วก็กลับมา
นั่น นั่นเมียตำรวจหูนะน่ะนั่นนั่นกลับมาแล้วนั่น
อื ม นั่นแหละก็เห็น เมื่อเช้านี้บอกว่าลุงไปปลูกหญ้ากับพี่อ๋อด้วยเห็นบอก
อ
โอ้
แล้วยังกลั
ืม
ย
บมาเหมือนเดิม
ครับ
ช่องใหญ่ถือสองเครื่องแล้วคิด
แต่พี่อ๋อถึงแล้ว
นี
ดูอ่ะ
ใช่ไหม
ถึงแล้วก็ต้อง
่ สับสับขาหลอกนะสับขาหลอก
ค่ะ
นะ
ช่องใหญ่มีสองเครื่องนั่นนะโอ้โห
อ๋อแม็กหมดค่ะแม่ดาก็ลืมแม็
ลุงลุง
แมส
กค่ะ
อ่า
ไม่ได้
แมสหมดแมสหมดแมสหมด
แม่ดาก็ลืมแม็กค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะฮะก็ลุงพลนะฮะก็ เอาย่าแฝดขึ้นรถนะฮะ
โอ้แม่ใส่ของเครื่อง
นักเลง
ก็ไปธุระ
ไม่ใส่แมส
ธุระ
เครื่องนี้ดับไปแล้ว
อ๋อลืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เครื่องนี้ดับไปแล้วก็ยังถ่ายได้
อ่า
ดูดูเครื่องไม่มีอะไรก็ถ่าย
เคาะให้หน่อย เดี๋ยวบอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้
เขาเรียกว่า นี่แหละเมียตำรวจเป็นยังสิแหละ
เขามีเขามีสองเครื่องเขาก็ถ่ายสองเครื่องไง
เครื่องมันดับนะเครื่องมันดับแล้วมัน
นี่ นี่แหละ
แต่ก็ถ่าย
ร้อน
เขารอบคอบไง
ขู่คนไง
เอาเครื่องมาขู่ตีที่แท้ดับแล้วเครื่อง
เออ
เขารอบคอบเขารอบคอบ
หนึ่งบอก
รอบก็เอามาสองเครื่องนะป้าคำใส
เขาเตรียมไว้สองเครื่องเครื่องไหนร้อนเขาก็ใช้อีกเครื่องหนึ่ง
เครื่องเครื่องไหนร้อนมันดับก็ให้มันดับไป
เออใช้อีกเครื่องหนึ่ง
เออ อย่าไปยุ่งอะไรกับมัน
เครื่องไหนร้อนก็ดับดับไปนะฮะ
อ้าว
น่ะ
ค่ะ
นักข่าวก็ยังหลบได้
เดี๋ยว
น้องอันเตางอยอยู่ไหน
บารมีเยอะ
แม่ แม่ชมพู่อะไรอยู่ไหน
แม่ชมพู่บอกคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้
ต้นมะพร้าวค่ะ มันจะมีซอยอยู่ค่ะ
แกอยู่บ้านอยู่เนาะ
ก็ลองไปถามดูค่ะ ค่ะสำหรับ
เอฟ ซี เข้ามาทำข่าวทุกวันเหรอ
คะ
เอฟ ซี เข้ามาทำข่าวทุกวันเหรอ
ไม่ค่ะ
แล้วพากันถ่ายอะไรกันเนี่ย
อ๋อ ถ่าย YouTube ค่ะ
เหมือนใจไม่ดีเหมือนว่าขาดอะไรเหมือนกับว่า
โอ้ ปะ
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ